เกมนี้ผมได้มาเล่น combo กับซิปนะครับซึ่งเป็นคนดูของเรา ผมขอบอกเลยว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างโหดมากเลย ผมเล่นเป็นมวยนะครับแล้วน้องเขาเล่นเป็นซิป การจ่าย combo ก็จะประมาณว่าซิปอมผมเข้าไปเปิด มันทำให้มวยเล่นค่อนข้างสบายครับ ไม่ต้องหาจังหวะเปิดเอง ไม่ต้องไปดักพุ่มให้ยุ่งยาก ขอแค่ซิปอมก็แล้วกิ้งเข้าไปยัด ตัวไหนโดนคือตายหมดครับ โดยเฉพาะตัวบางๆ บอกเลยว่าไม่มีทางดิ้นแน่นอน แต่นี่คือในกรณีที่เป็นเกมนำนะครับ ถ้าเป็นเกมตามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผมก็ถึงว่าแหละซิปมันเก่งแบบนี้นี่เองทำไมช่วงนี้คนเล่นซิปบ่อยจัง เว็บขั้นเทพเติมเกม 24 ชั่วโมงได้ด้วยระบบ auto มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น PUBG Free Fire Mobile Legends หรือแม้กระทั่ง ROV ก็ตาม ไม่ต้องทักหาแอดมินให้ยุ่งยาก แค่กดเลือกเกมที่จะเติม เลือกแพ็กเกจแล้วใส่ Open ID รอแค่แป๊บเดียวคูปองก็เด้งเข้าละ แถมแพ็คเริ่มต้นของ ROV ไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำ อยากเติมเกมเข้า Google Search หาเว็บขั้นเทพได้เลยเปิดเกมมาคนดูเราก็ขอให้เล่นมวยนะ แต่ว่าผมต้องพิมพ์ขอโทษนาคอสก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ขอตัวไป เพราะว่าผมมัวแต่อ่านแชทคนดูอยู่ สรุปนาคอสก็อวยพรมาให้โชคดีละกัน ผมบอกเลยถ้าเกมนี้ผมเล่นไม่ดีโดน-4เป็นอย่างต่ำอันนี้ผมกดมาใน rank ประมาณ 70 ดาวนะครับผม คนดูจะเป็นแวนกับซิปนะครับเริ่มต้นเกมมาพยายามเคลียร์ creep หาเวล 4 หลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้ซิปพาเดินเลยครับ ซิปเขาพาไปไหนผมก็จะไปเลนนั้นแต่เห็นด้านล่างบวกกันอยู่แบบนี้ก็ต้องไปปิดงานแล้วแหละ พอเดินมาถึงมีแต่ตัวเลือดน้อยๆครับซิปพ่นน้ำลายใส่ครับผมก็ต่อยเก็บมา1ตัวตามด้วยไถเก็บมาเพิ่ม กลายเป็น double kill มาแบบเท่ๆ ได้ไปลงไฮไลท์คลิปสั้น จนถึงขั้นที่แวนต้องบอกว่าเวอร์ ได้ kill เสร็จแล้วก็มาเอามังกรครับพี่นาคอสก็พยายามทำอย่างเต็มที่ ส่วนฝั่งข้ามก็ไปเอา dark ผมรีบเคลียร์ creep กลางแล้วเดินลงไปล่างครับเพราะว่าแวนติ๊กรวมตัวและเหมือนเขาจะโดน แต่เดินมากลางทางก็เจอยุยครับแบบนี้ขออนุญาตเก็บยุยก่อนอยากไปเติมล่างเหมือนกันเหรอเพื่อนกลับบ่อไปโจ๊กเกอร์กับโตโร่ที่เห็นยูเอโดนเก็บก็พยายามมาช่วยซิปรับ skill ไปแบบเต็มๆครับส่วนผมโฟกัสไปที่โจ๊กเกอร์แวนเก็บโจ๊กเกอร์มาได้ครับเหลือแค่โตโร่ตัวเดียวแบบนี้ต้องต่อย slow แล้วก็เตะออกมาไม่ให้กลับบ้านก่อนสุดท้ายจะต่อยหมัดสุดท้ายเพื่อสังหารโตโร่ถึงแม้เราจะเสียซิปไปแต่เราได้กลับมาถึง3ตัวบอกเลยว่าคุ้มจัดช็อตนี้ตอนแรกผมกับนาคอสกะจะบวก UA ครับแต่พี่ซิปอมแบบนี้แล้วก็เลือกที่จะกิ้งลงล่างเพื่อที่ไปช่วยแวนพอถึงโตโร่แล้วเขาก็ flick ยัดไปที่โจ๊กเกอร์ผมก็เลยเตะเข้าป้อมไปแบบสวยๆอ้าวยังไม่เข้าป้อมนี่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ kill มาเหมือนเดิมผมที่เลือดเหลือน้อยก็ไม่กล้าเข้าเยอะครับต่อยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจนกลายเป็น double kill ของแวนแบบเท่ๆฝั่งเราไม่เสียใครไปสักคนเลยครับบอกเลยว่าคุ้มจ้าช็อตนี้เหลือ UA แค่ตัวเดียวครับผมก็เลยเลือกที่จะรอเคลียร์ creep กับเพื่อนเพื่อเอาตังค์ซิปติ๊กรวมตัวแบบนี้ด้านบนมีนัวแน่นอนครับแล้วกิ้งเข้าไปยัดแล้วด้วงกด ulti ทิ้งเพื่อนเลยครับแบบนี้เหลือสกัดตัวเดียวก็ต้องเอาสกัดแล้วแหละโดนผม uppercut ยัดหน้าไปล่วงไปด้วยความไวแสง ผมมี flicker อยู่นะครับกะจะยัดโจ๊กเกอร์แต่ว่าเหมือนพี่ซิปเขาจะไม่ยอมก็เลยอมผมไว้ก่อนทำให้ผมใจเย็นลงนะครับแล้วก็ยืนดักรอต่อ ยืนรอสักแป๊บครับดักพุ่มอยู่นานนม แล้วในที่สุดจังหวะที่ใช่ก็มาถึงครับพี่ซิปเลือกที่จะรออมผมครับแม้ว่าฝั่งข้ามจะอยู่เยอะเขาก็เลือกตัดสินใจที่จะกิ้งยัดครับส่วนผมก็ได้เวลาเตะอัดหน้าโจ๊กเกอร์แล้วก็ไถเข้าบ้านผมบอกเลยช็อตเมื่อกี้เสี่ยงมากครับเพราะฝั่งข้ามอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็เป็นการเซอร์ไพรส์ฝั่งข้ามครับทำให้ฝั่งข้ามหนีแตกกระเจิงกันไปเลยข้างล่างเหมือนจะมีนัวกันครับมาจ้าพยายามล่ออยู่ผมกับซิปก็เดินไปคู่กันเลยเดินปิดกันสูงแบบนี้ต้องมี kill แน่นอนครับสกัดกับด้วงคิกเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกตัวครับว่าฝั่งเรามาเยอะเขาก็เลยพยายามที่จะหนีส่วนผมเนี่ย flicker ไม่ติด damage ไม่พอเลยครับทำให้โดนสวนมาเกือบร่วงกลับมาผมก็พยายามต่อยไปที่สกัดนะแต่ว่า creep บังหมดเลยอะแต่ว่าก็ยังดีที่นาคอสมี skill ครับเลือกที่จะตามไปเก็บสกัดมาได้ส่วนด้วงที่หิว buff ฟ้าโดนผมต่อยไปเรียบร้อยหมัดเดียวจอดได้ buff ฟ้า buff แดงมาครบเลยผมบอกเลยครับถึงเราจะแรงแค่ไหนแต่โดนยูเอะโบดิโอ้โหมันแรงจังคือแบบถ้าเล่นยูเอะแล้วแม่นๆคมๆนี่อ้าวด้วงเออด้วงมันเพิ่งตายไปไม่ใช่เหรอวะมันใช้พลังแฝงเกิดเหรอผมไม่รู้ว่ะโดนดักเลยพอผมตายแวนก็พิมพ์บอกว่า carry แหลมมากคือแบบเหมือนประชดผมว่าซิปมาเลี้ยงแต่ผมอ่ะโอ้โหท้อเลยน้องผมก็เลยบอกผ่าน stream ไปว่าซิปกันแวนหน่อยน้อง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับคุยกันขำๆหยอกกันไปเรื่อยส่วนใครที่อยากมาเล่นกับผมนะครับก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะไม่ว่าจะเป็นการจองห้องหรือว่าเข้าเลขห้องก็ดีประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมย้ายเวลามา stream ช่วง2 ทุ่มใครว่างก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้ส่วนถ้าใครไม่ว่างก็สามารถกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วแหละขอบคุณนะครับ ถึงเวลาไปต่อครับทีมเราพยายามขึ้นป้อมกลางครับเพราะว่ามันม่วงมาเราได้ป้อมกลางแล้วแต่เหมือนสกัดจะเข้ามาสวนแต่ว่าเจ็บหนักครับแล้วพี่ซิปอมกิ้งยัดแบบนี้ผมไถออกมาเก็บสกัดไปได้ก็จริงครับแต่ก็ร่วงเหมือนกันเหตุเพราะสกัดตายแล้วผมเตะพลาดกลับถอยหลังมาแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่ดีครับแวนจะได้โชว์ฝั่งข้าม skill หมดแล้วคนดูเราคือแบบซอยยิกยิกอะ flicker หลบโจ๊กเกอร์นิดหน่อยครับสุดท้ายร่วงไปโดนนาคอสเก็บลาดไปหมดเลยส่วนซิปก็พิมพ์มาบอกว่าเสียสละนิดหน่อยนี่แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเกมทีมเราค่อนข้างนำด้วย combo ซิปกับมวยนะผมก็ต่อยอัดหน้าไปเรื่อยๆจากเกมนำๆอ่ะต่อยทีมีครึ่งหลอดทุกตัวแต่ช็อตนี้เหมือนจะต่อยเพลินไปหน่อยครับพี่ด้วงเข้ามาเหยียบหน้าสั่นแต่ก็เป็นอย่างที่ซิปบอกเลยครับไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดครับจากการที่ผมตายทำให้เราได้ป่าฝั่งข้ามมาก็ได้โอกาสไปตี Dark Slayer ใน อ้างจัดอะ <laughs> ซิปเขาเรียกผมรวมตัวนะครับเหมือนป้อมกลางจะมีงานนัวแน่นอนอมกิ้งยัดใส่แบบนี้ใครจะโดนครับโจ๊กเกอร์รู้ตัววิ่งหนีอย่างไวแต่พี่ยูเอไม่เคยโดนก็ต้องโดนไปนะสกัดฝั่งข้ามพยายามเข้ามาช่วยครับแต่ว่าโดนแวนตีซอยแบบยิกๆถึงกับต้อง flicker หนีส่วนผมก็วิ่งไล่หาเลยครับเพราะว่ามีซิปรออมช่วยแล้วมันก็ถึงเวลาซิปจิตสัมผัสครับผมเขาอมผมรอเข้าเลยตรงกลางไม่รู้ว่าจะมีใครมาแต่เขากิ้งเข้าไปแล้วครับสรุปเจอยูเอพอดีผมก็ไถลากออกมาให้แวนคิวแบบชิวๆไปเลยคลิปมันม่วงเข้า3ทางครับฝั่งข้ามตายไป2ตอนนี้สกัดเกิดมาแล้วพี่แวนพยายามขึ้นไปซอยอยู่ด้านหน้าแต่โดนโตโร่ย่ำหน้าโชคดีที่ซิปช่วยไว้ทันผมก็ต่อยอยู่ด้านหลังแบบชิวๆพอเห็นจังหวะดีๆสกัดเลือดได้น้อยแบบนี้ผมก็ขอ last shot ฝั่งข้ามเริ่มตายไปทีละตัว2ตัวครับโตโร่พยายามเข้ามาค้ำแต่โดนผมเตะหน้าเตะหลังบอกเลยว่าหน้าสั่นพอ creep เข้าแบบเต็ม steam แบบนี้เราก็ตีป้อมแตกมาก็เลยทำให้เราสามารถชนะมาได้แบบ ชิวๆนะครับเกมนี้จาก combo ของซิปกับมวย แล้วก็เป็นไปตามที่คาดนะครับ ผมเล่นดีขนาดนี้ก็ต้องได้ MVP 2 ดาว เนื่องจากว่าซิปชงให้ขนาดนี้